คุณยายวัฒนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณยายวัฒนา
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีคุณถนอมและคุณเอค่ะ
เขียนจดหมายมานี่ผมใส่เนคไทของคุณยายให้แล้วนะให้ดูแล้วนะว่ายายส่งมาให้เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ กำลังดูอยู่ค่ะ
เห็นยังครับ สวยไหมยายผมใส่แล้วสวยกับไม้แขวนนี่สวยไหม
สวยค่ะ
ไม้แขวนชื่อถนอม
หล่อขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
โอ้โห ดูดีคลาสสิกมากเลยค่ะในไทยเส้นนี้
โอ้ เดี๋ยวผมชวนทางคุณเย็นใจสิริเวชนะครับเจ้าหน้าที่วัดพระบาทน้ำพุเข้ามาคุยกับคุณยายนะ
ค่ะ
คุณเย็นใจครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับจาก NBT นะตอนนี้คุณยายวัฒนาจะบริจาคเข้าของเครื่องใช้กับทางวัดทางวัดรับไหมครับคุณเย็นใจ
ยายเย็นใจคะ
รับค่ะ รับค่ะ
รับอะไรบ้างครับเนี่ยในข้อพูดแล้วก็จะได้บอกพี่น้องประชาชนท่านอื่นด้วยสิ่งที่ทางวัดรับครับ
อ๋อค่ะ ทางวัดนะคะ รับเครื่องอุปโภคบริโภคทุกอย่างเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งก็ได้ค่ะ ตามที่คุณยายนะคะจะศรัทธาบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุเลยค่ะ
ของคุณยายมีอะไรบ้างครับคุณยาย
แล้ว
มีตามรายการที่ส่งให้คุณถนอมนะคะ
เนี่ยน้องเอดูซิตาม
ขออนุญาตบอกให้นะ
มีหลายรายการ
จดหมาย
คะ
ตามจดหมายตามจดหมาย
มีตู้เย็น1ตู้ เครื่องซักผ้า1เครื่อง ทีวีรุ่นเก่า1เครื่อง วิทยุสเตอริโอ2ลำโพงนะคะ วิทยุที่สามารถเล่นซีดีได้ เครื่องเล่นดนตรีคาราโอเกะประกอบไปด้วยเครื่องเล่นแผ่นซีดีแผ่น VCD amplify เอาไว้ปรับเสียง มีลำโพงมีไมค์ให้ด้วยนะคะ มีเสื้อผ้าผู้ชายผู้หญิงตุ๊กตาสำหรับเด็กเล่น รองเท้า หนังสือความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เก้าอี้นั่ง บุนวมเอนหลังได้อีก1ตัวนะคะ ของทุกอย่างคุณยายบอกว่ายังสามารถใช้งานได้ดีค่ะ มีทั้งหมด10 รายการ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุณเย็นใจครับ
ค่ะ ค่ะ
ฟังรายการทรัพย์สินแล้วโอเคไหมทรัพย์สินเหล่านี้
ค่ะ ก็ทางวัดยินดีค่ะ ที่คุณยายจะบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุนะคะ
แล้วเรื่องของการรับส่งของสินค้า
ครับ ทีนี้การจะรับนี่ทางวัดมีรถมารับไหมครับปกติมีรถเวียนไปตามที่ต่างๆไหมครับ
ทางวัดก็มีรถเวียนไปตามที่ต่างๆนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมีคิวค่ะ แล้วก็เราก็จะรับเรื่องไว้ก่อน
อืม
แล้วเราก็จะไปประสานงานกับทางผู้ที่เขาจัดระเบียบในการรับสิ่งของนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ คุณยาย
ค่ะ
บ้านยายอยู่ตรงไหนนะเนี่ย
ได้ยินแล้วค่ะ
บ้านยายอยู่เขตไหน
อยู่เขตสะพานสูงค่ะ
เขตสะพานสูง
ลาดพร้าว ค่ะ
ลาดพร้าวเขตสะพานสูงนะครับ
ถนนรามคำแหงแยก
อืม
118
สะพานสูงเขตตอนนั้นถนนรามคำแหง118สิคุณยาย
ใช่ค่ะ
ราม 118
หมู่บ้านพฤกษชาติค่ะ ค่ะ
หมู่บ้านพระชาติหมู่บ้านใหญ่โตหมู่บ้านนี้
อ๋อ ใกล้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 ๆทางด่วนไอเรียบทางเรียกเลยนะคะมอเตอร์เวย์
มอเตอร์เวย์ออกวงแหวน
เรียกมอเตอร์เวย์
ค่ะ
ได้ออกรามคำแหง
ค่ะ
ค่ะ
ได้
ค่ะ
หมู่บ้านนี้ใหญ่โตใหญ่โตใช่ใช่ผมผ่านบ่อยๆ
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวจะให้เบอร์ของคุณยายกับคุณเย็นใจเจ้าหน้าที่วัดพระบาทน้ำพุเผื่อนัดหมายกันว่าเมื่อไหร่ที่รอบรถนะครับรับของบริจาคของวัดนะครับเขาจะจัดคิวแล้วก็ติดต่อคุณยายนะ
ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวทีมงานเอาเบอร์ของคุณยายให้กับ คุณเย็นใจด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องประชาชนจะบริจาคช่วยเหลือทางวัดข้าวสารอาหารแห้งมีคนอยู่ที่วัดสักเท่าไหร่ที่ไปขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับโรคเอดส์เนี่ยยังอยู่ใช่ไหมครับคุณเย็นใจ
ยังอยู่ค่ะตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุก็ยังมีอยู่ค่ะ
ประมาณสักเท่าไหร่ได้ครับรวมรักษาอยู่ที่นั่น
เอาเฉพาะที่รักษาตัวในวัดพระบาทน้ำพุนะคะประมาณ100 กว่าท่านค่ะ
100 กว่าเขาไปไปมามาหรือมาอยู่ประจำครับ
ก็100 กว่าท่านอันนี้ประจำนะคะส่วนที่เป็นผู้ป่วยนอกก็อีกกรณีหนึ่งอะค่ะ
มีไปไปมามาแล้วก็นอนรักษาอยู่ประจำอยู่ประจำจนหายแล้วกลับบ้านหรือว่าอยู่แล้วก็เสียชีวิตก็จัดการฌาปนกิจที่วัดหรือยังไงครับ
ค่ะ แล้วแต่กรณีค่ะบางกรณีก็อยู่ยันจนตัวเองแข็งแรงได้สามารถไปใช้ชีวิตข้างนอกได้เขาก็จะขอออกไปค่ะบางกรณีก็เสียชีวิตที่วัดพระบาทน้ำพุค่ะ
อืม
เพราะงั้นทางวัดก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเนาะในการดูแล
ใช่ ท่าน
ใช่
นะครับ
เจ้าคุณ
ค่ะใช่ค่ะ
อลงกตท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ท่านก็
ท่านสบายดีใช่ไหมคะไม่ได้พบท่านนานแล้ว
ค่ะตอนนี้ท่านก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีตอนนี้ก็ออกนิมนต์อยู่นะคะวันนี้
ค่ะ
นะครับเมื่อก่อนหลวงพ่อก็มาทำรายการอยู่ที่ NBT นะรายการฟ้าอะไรนะ
มาทำรายการที่นี่ ห้องนี้ ใจฟ้า
ใจฟ้าใจฟ้า
ทำที่โต๊ะนี้ที่พี่ถนอมนั่ง <laughs> ตรงนี้เลย
นะครับก็ตั้งแต่โควิดไปก็หลวงพ่อก็ยังไม่ได้กลับมาทำเนาะ
ค่ะ ใช่
ก็เอาประกาศประชาสัมพันธ์ไว้ตามนี้ถ้าใครที่ประสงค์จะบริจาคช่วยเหลือทางวัด พระบาทน้ำพุนะครับติดต่อไปที่วัดเบอร์โทรศัพท์อะไรครับคุณเย็นใจครับ
เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้เลยนะคะ
เบอร์ติดต่อ มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
ครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ ที่โทรติดต่อได้นะคะเป็นเบอร์062ค่ะ
ครับ
751ค่ะ
ครับ
8800ค่ะ
8800นะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นเบอร์ไว้ด้วยนะเบอร์วัดพระบาทน้ำพุขึ้นไว้หน้าจอด้วยคุณยายมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมคุณยาย
อยากจะทราบประมาณการว่าเขาจะมารับของได้สัก เมื่อไหร่อะค่ะ
ภายในสักกี่วันอย่างเงี้ยครับคุณเย็นใจ
อืม ต้องกลับไปเช็คคิวหรือเปล่าคะคุณเย็นใจ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องกลับไปเช็คดูก็หนูก็จะขอเบอร์ของคุณยายนะไว้นะคะแล้วก็จะได้โทรประสานงานกันนะคะ
ได้
ได้
ค่ะ
งั้นหลังไมค์นะคะ
ครับเดี๋ยวให้ทางหนูเช็คคิวดูนิดหนึ่งแล้วก็จะให้กรอบเวลากับคุณยายนะเบื้องต้นขอบคุณคุณเย็นใจก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณคุณเย็นใจค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณยาย
ค่ะ
อายุ 84 ปี84
ฟังอยู่ค่ะ
ปีแล้วเนาะเห็นว่าคุณสามีคุณยายคุณตาอายุตั้ง90แล้วเหรอ
ค่ะ
อยู่กันกี่คนนะที่บ้านเนี่ย
อยู่กันสองคนแต่วันนี้
สองคน
พอดีลูกสาวเขา ทำงานที่บ้านนะคะก็เลยมีลูกอยู่อีกคนนึง
อ๋อ มีลูกอยู่อีกคนนะฮะก็ขอบคุณคุณยายนะคุณยาย
แล้วก็มีเด็กมาช่วยค่ะหุงหาข้าว
ครับขอบคุณคุณยายที่บริจาคข้าวของเหล่านี้ค่ะทางวัดพระบาทน้ำพุแล้วก็ฝากเนคไทมาให้หนึ่งเส้นนะขอบพระคุณคุณยายนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณยายวัฒนาสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณยายด้วยครับ